รู้ยัง
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่ วันนี้อากาศอึมครึมค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นทุกอย่างนะคะ วันนี้รอบโปรโมชั่นนะคะ เป็นยกขีดชายทุยค่ะ ขออภัยค่ะ <laughs> ติดปาก ขออภัยด้วยค่ะ เป็นผ้า เชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอมม่วงนิดหนึ่งนะคะกะปิอมม่วงค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ รอบโปรโมชั่น 1,300 บาทค่ะ ค่ะ รอบโปรโมชั่นนะคะ 1,300 บาทนะคะ คุณแม่โปรโมชั่นทุกอย่าง คุณแม่โปรทุนค่ะ ค่ะ คุณแม่บวกกำไรติดเดียวค่ะ แล้วก็โปรทุนหลังมาก็มาโปรทุนค่ะ สีม่วงค่ะ ม่วงอมกะปินะคะ เชิงริ้วตีนโยงยกขีด25ตะกอค่ะ เชิงริ้วตีนโยงยกขีด25ตะกอนะคะ ผืนนี้เป็นสีครีมนะคะ เหลืองครีมนะคะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ เหลืองครีมนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ โปรโมชั่นค่ะ 1,300 บาทนะคะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ สีนี้เป็นสีเหลืองครีมนะคะ รหัส6นะคะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ เป็นผ้า ค่ะ25ตะกอนะคะ ยกขีด25ตะกอค่ะ เนื้อผ้านิ่มค่ะ นิ่มมากค่ะ เป็นไหมน้อยนะคะ ท่านอยากให้นิ่มกว่านี้ค่ะ ให้แช่น้ำยาผ้านุ่มนะคะ คุณแม่บอกวิธีเคล็ดลับนะคะ แช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ แล้วเอามารีดมันจะเป็นเงางามมากค่ะ 1,300 บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ สีนี้เป็นสีเหลืองครีมนะคะ เชิงริ้วตีนโยงยกขีด25ตะกอค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ สีนี้เป็นสีกลีบบัวอ่อนๆนะคะ ค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ ยกขีด25ตะกอนะคะ รหัส3นะคะ ค่ะกลีบบัวอ่อนๆค่ะ สีพัดเทล สีนุ่นๆค่ะ เป็นสีพัดเทลนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่โปรโมชั่น 1,300 บาทนะคะ ค่ะ ยกขีด25ตะกอค่ะ เป็นออกสีกลีบบัวนุ่นๆนะคะ เป็นสีพัดเทลค่ะ สีนี้สีพัดเทลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะ สีพัดเทลค่ะ กลีบบัวอ่อนนะคะ ค่ะ เป็นยกขีด25ตะกอค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ ยกขีด25ตะกอนะคะ รอบโปรโมชั่น 1,300 บาทค่ะ ผืนนี้เป็นสีโอวัลตินนะคะ ค่ะ สีโอวัลตินค่ะ รหัส1ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ สีพัดเทลค่ะ เป็นสีโอวัลตินค่ะ ราคาอยู่ที่โปรโมชั่น 1,300 บาทนะคะ ค่ะ ยกขีดค่ะ ผ้ายกขีด25ตะกอเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะ เป็นผ้าเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ยกขีด25ตะกอนะคะ ค่ะ สีนี้เป็นสีโอวัลตินนะคะ ค่ะ ความยาว2เมตรกว้าง1เมตรนะคะ มาตรฐานของผืนผ้าค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนสีไหนโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ โปรโมชั่นทุกอย่างนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ รอบนี้รอบเดียวนะคะ โปรโมชั่นค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,300 บาทนะคะ รอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ สีโอวัลตินรหัส1ค่ะ เชิงริ้วตีนโยงนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ค่ะสีฟ้าอ่อนค่ะ ค่ะสำหรับวันศุกร์วันแม่นะคะ ช่วงเดือนสิงหาก็เป็นวันแม่แล้วค่ะ มองหาผ้าสีฟ้าไปไว้ใส่ออกงานวันแม่นะคะ เวลาถึงเดือนจะใส่จริงๆก็หาผ้ายากนะคะ เพราะว่าทำไม่ทันค่ะ ค่ะเราเตรียมไว้ก็ได้ค่ะ หรือใส่วันศุกร์ก็ได้ค่ะ พวกราชการทุกท่านนะคะ ค่ะราคาโปรโมชั่น 1,300 บาทนะคะ เชิงริ้วตีนโยงสีฟ้าค่ะ สวยมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ รอบนี้รอบเดียวหมดแล้วหมดเลยค่ะ สีฟ้าอ่อนค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ ยกขีด25ตะกอค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะ เป็นรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ เป็นผ้าเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะ ค่ะ โทรทักเข้ามาได้นะคะ ท่านชอบสีไหนโทรทักคุณแม่ได้นะคะ อันนี้สีกลีบบัวค่ะ กลีบบัวอมชมพูนะคะ รหัส2นะคะ ค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,300 บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าเชิงริ้วตีนโยงยกขีด25ตะกอค่ะ ค่ะ เป็นลายไทยนะคะ เขายกขีดเป็นลายไทยค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ใส่ออกงานค่ะ ใส่ออกงานไองานมงคลนะคะ พวกนี้ค่ะ เป็นงานแต่งนะคะ ค่ะ งานเลี้ยงงานแต่งค่ะ มองหาสีชมพูสวยๆนะคะ ค่ะ เป็นยกขีดค่ะ เป็นยกขีดลายไทยค่ะ ค่ะ สีกลีบบัวค่ะ ยกขีดลายไทยนะคะ
ว่ามันไทยเหลวจังหวะ
เชิงริ้วตีนโยงค่ะ
เขาเมียนเขาเหลวนี่
ค่ะ25ตะกอค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะ เป็นลายไทยนะคะ ราคาอยู่ที่โปรโมชั่น 1,300 บาทค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นนะคะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
บ่ยัง